สวัสดีครับชื่อเจมส์ไฟเยอร์นะก็ อยู่กับเกมอะไรเนี่ย เจม เจน เจน เจนอะไร
เจมส์เหรอเจมส์เหรอ
ไม่รู้ว่า อ่านไม่คล่องเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะฮะ
นี่มูนสเกลมาแล้ว
อะไรอะ <coughs> คนนึงเดินเข้ามา แล้วก็ว่าเฮ้ยแล้วก็ ว่าไงว่าไงแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยมันอ่านยากครับ ขี้เกียจอ่าน
แล้วเจมส์ก็ขี้เกียจ
มันยาวครับ
แล้วก็ไม่อยากอ่านเลย
ไม่ ทำลายผู้หญิงอย่างนี้ไม่ดีนะตบผู้หญิงเหรอตบผู้หญิงเหรอ โอ
ส้นเท้าถีบ้ ส้นเท้าถีบ
เป็นการ
ส้นตีน
ถีบหรือคุณเทพ
นี่ใช้ส้นตีนถีบ
ถีบทีละนมเด้งเลยฮะ
<laughs> มูนสเกลปะทะไอไอไอหินมันปะมหาปลัย
ไม่ทำมา เตะเหรอ
ธรรมะธรรมโมสังโฆโลตีนเฮ้เฮ้
อ๋อมันให้เตะครับ เตะให้แตก
เออ นี่
เตะอืม
ไป ไอเจียนดูเขาเจอไอเจียนดูเจียนเขาเจอไอเจียน
เตะอืม เออโอ้ยผมโดนกัด มึงทำอะไรผู้หญิงมันไม่ดีนะ
ว้าวว้าว
มึงทำอะไรผู้หญิงเหรอ
ว้าว
ทำร้ายผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้
ว้าว
เตะหัวเข้าบ้านเราครับ
รถคริสต์มาสปะทะรถยาว
นี่คือ นี่คือคนเทพนะฮะเตะหัวเข้าบ้านตัวเอง
อืม รถตู้ปะทะรถเด็กเล่น
รอโลครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ซื้ออะไร เดี๋ยวผมขอเลือกปืนแป๊บ เออ เออแต่ซื้อลูกซอง ซื้อลูกซองสี่ร้อย สี่ห้าสิบบาทมั้ง ผมเล่นกันเลย
ชนะแบบไม่ต้องเล่น
มา มากับอีเจนมโตเหมือนเดิมฮะ เพิ่มเติมคือผมไม่ได้อัพลูกกระสุนเลย
เพิ่มเติมคือ
เออ มึงตัวอะไรมึงเนี่ย
เฮ้ยตัวหำเหรอ
ตัวอะไร ตัวอะไร
ตัวตัวหำไหมเหมือน
โอ้ย
หำ
ตกใจ เอ้าเว้ยหัวหาย
ใช่ป่าวะ เฮ้ยเมื่อกี้หำ
หัวกูหายเนี่ย
เฮ้ยหำ
อ้าว อ๋อเอาชากระเด็ก ชากระเด้าเออ เออสังเกตนมนะสังเกตนม <laughs> แม่งโคตรตัวเลย อืมเตะปากฉีก เตะให้ปากฉีก เออยิงหัวแตก เออขาไม่ทำงาน โอเคผมไม่ได้เล่นนาน ฉีกเดี๋ยวนะตัวอะไรมา รีบไป เจนี่ไม่มีการวิ่งอะไรซะงั้น ออกไปไกลๆส้นตีนกู
โอ้
โอ้ยมันกัด
ปะใจ
กัดเจ็บนะเนี่ยมึง
มา
เออชักกระสุนอยู่อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง ฮ่า ยิงไปต่อครับ
ฟักดีวีเด
เตะให้หน้าเสยเตะให้หน้าเสย
เ
เตะให้หัวฉีก
เราจะ
ยิงต่อครับไปยิงต่อครับ
ตามสัญญา
ว้า
ขอเวลาอีกห้าเดือน
ยมึง ปรือ เหลือสองตัวสุดท้าย รีบเข้า เอาเจจะเตะหาป้ามึงเลย ฮะอ้าวเราสองดาวถือว่าดีฮะ
เรา ทำทำสัญญาขอเวลาอีกห้าปี
เจ็ดร้อย ซื้อเลยครับ อือหือ
เดี๋ยวลูกซองพัดมา
ไปซื้อลูกกระสุนลูกซอง
ได้พัด
มัน
เตรียมได้พัดมามาแล้วครับตอนนี้
อ่า สองแค่ไม่กี่นัดเองก็ใช้ไม่ได้มาก
พัดมากมาเลย
มีการเป็นปืน โอ้ ลองยิงตัวเดียวนะ พึ่ง โอ้สุดยอดเลยตรงนี้ เนี่ยต้องเดินต่อไปมันเยอะเกิน
เราจะทำทำสัญญาขอเวลาอีก
โอ้ มึงนี่แรง มึงนี่เล่นแรง อย่าปา
ห้าเดือน
อย่าปา อย่าปา มันยิ่งอยู่ไกลแล้วมันก็มันก็ยิ่งปานะ
เมื่อกี้แม่เรียกเขาบอก
เตะให้ปากฉีกครับ ขั้นมันไม่มีหัวยังเดินได้คิดดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าปานะหนู มันเล่นไม่ดีเลย โอ้ยจะตายแล้ว เดี๋ยวก็ยังดีเกมนี้สามารถเพิ่มเลือดได้นะฮะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเลย เตะ เตะมันดี เจนี่ไม่ค่อยเตะครับ เป็นโรคอะไรไม่ค่อยเตะ เจอลูกซองตูเออ ชักเลยอะชักเลยอะ อือหือ เตะทีเดียวเป้าแตกเลย เดินกันต่อครับ เดินกันต่อ เตะไปไกล อุ้ยมันยังข่วนผมได้ ถือว่าพวกนี้ขี้โกงมากนะ โอ้โหมันเสียเวลา ช่วงนี้ก็เตะจัง เตะแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง เตะแค่นี้ เตะกระดูกให้แตก เตะแค่ดูให้แตก อือ ไอพวกตำหลังนี่มาเยอะจัง อือ ยิงให้ไส้แหลก มาอีกมาอีกมันเนี่ยยิงให้ไส้แหลก มึงยังไม่เลิกกับกู เพราะว่ามัน ล่วงเวลามากเกินไปแล้ว มันมันวิ่งเข้ามาเลยเนี่ย เอ้ยมันยังไม่ตาย ยิงเดียวครับ ใครขวางหน้าโดนตบครับ อะไรอ่ะ อู้ด่านยาก ด่านยาก ถึงก็เล่นงี้เลยเหรอ เพิ่มเลือดแป๊บ วิ่งกันต่อยาวๆ อย่างนี้ต้อง ตุ้ง สองนาทีสิบเอ็ดวินาที เออเออ แต่มันไม่ได้ ทำไมผมไม่ใช่อ่ะ ผมซื้อเยอะมากเกินไปเลยเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะไม่ได้ เรามาสองพัน อืมเข้าใกล้กูทำไม อืม อืมโห โอ้โห แม่งโคตร แม่งโคตร โอ้ น้ำสูลูกซองมาครับ ว่ามันเล่นไม่ผ่านได้ไงวะ ผมลุยเดียวละ ลุยปรืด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 เตะปากฉีก ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ว้าวโอ้ยยิงยิงเข้าไป
เกมเกมนี้ชื่ออย่างนี้ใช่ปะ ทำไมเขาเขียนว่าไม่รู้ สุดยอดกล้วยทอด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 
ไม่มันแล้วพวกนี้เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง ไทยปักชีก
เจมเขาเจอ สุดยอดกล้วยทอด
ยา ยา
หอมแดง
วิ่งไปเลยดีกว่าเพราะว่ามันเสียเวลามากเกินไปละ What the fuck What the fuck หน้าถามเอง ยีดูยีดู เอาปืนไป เรียบร้อยครับ ต้องใช้เวลาน้อยไอ้น้อยที่สุดนะฮะ ถึงจะได้
นานที่สุด
น้อยที่สุด
นานที่สุดน้อยนานนานน้อย
ไป วิ่งวิ่ง มาถึงมันก็เขียนว่า อ๋อต้องเตะเหรอ อ๋อขอบคุณครับที่บอก ไม่บอกผมไม่รู้นะเนี่ย โอ้ยมันต่อยอ่ะ มันต่อยเหรอเข้ามาเข้ามายิงเขาล่วงครับ นี่อยู่ใกล้ข้างเขาไม่ได้ละ เสียงเหมือนข้าวมากคนเดียว ตบมือให้เลย แต่ผมไม่ตบให้ครับ What the fuck เหรอ What the fuck you เหรอ What the fuck เหรอ อืม ยิงรัวๆ ยิงรัวๆ โอ้โหเชียร์แล้ว ถอยถอยดิเขาก็กู เขาก็กูโอ้
สุดยอดกล้วยทอดคาเฟ่
เขากัดนมเจ๊
หนึ่งพันลุงไอเชีย
เออเยอะเยอะอืมกัดกู
ขอสุขเป็นสุขเถอะอย่าได้มาทุกข์กับเวรกับกรรมและกันเลย กบ
สองพันมาดีครับ ซื้อนั่นเลย
สองพัน สองพันกว่าพันเหรอ
เล่นยาวเลยคราวนี้ โอ้ ซื้อเล
อะไรอะแคตตาลิงอะ
ย ลูกสนไม่ได้ซื้อเลย ไม่ค่อยได้ซื้อลูกสน
ฮ่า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 จิ้ว
มีงี้ด้วยเหรอ
อะไรวะ ลองใช้ดีเจมันคืออะไร
อือหือ ก็แคตตาลิงไง
ไม่ใช่หมายถึงอะไร
ไอ้ด่านห้ามันจะให้ผมใช้นะฮะแคตตาลิงว้าได้แต่มันด้วยหนึ่งร้อยคะแนน ไม่ใช่อะไรเนี่ยลิ้นเหรอ อีเจไม่ชอบลิ้น เจชอบคน เจชอบคนเจชอบคน
กูชอบทำทำชอบกูกูชอบทำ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 กินไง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  ทำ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 
อืมโอ้สามร้อยเลยนี่ว่า
ทำกินไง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 
ถือว่าเก็บได้ดีอยู่
พี่เจมัน
ใช้ลูกซองบ้างดีกว่านะมันคิดถึง คิดถึงจุงเบย
เจมันนี่คืออะไรวะ
คิดถึงจุงเบ
ลองใช้ดิอันนี้คืออะไร
ย คิดถึงจุงเบยข้าจะเล่าประวัติแล้วนะ เออคิดถึงอะไรนะอันนี้ผมจำไม่ได้ละ แต่ผมจำได้ว่ามันมันน้อยมาก ตายไปซะ เก็บตังค์ได้ง่ายมาก อุ้ยถุย เดี๋ยวเจ๊ตบ เดี๋ยวเจ๊ตบ
ตบหน้าตบหลังตบซ้ายตบขวาเฮ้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 
ออกไป ออกไป โอ้ยเข้ามา
ตบหน้าตบหลังตบซ้ายตบขวาเฮ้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 
โอ้ยเข้ามา โอ้ยมันยังเตะได้อีก
ไอไอเหี้ยมไอ
โอ้ยชิบหายแล้ว
ป๊อกกี้ป๊อกกี้รถฉลาดควาย
แคตตาลิง
ป๊อกกี้ป๊อกกี้รถฉลาดควาย
อือโอ้โห
ไอ้เหี้ยแล้วเนี่ยใช้ปืนสามอันเลย เกมใช้ปืนทั้งสามอัน
ตูมถอยถอย มีตาไว้ตรงลูกซองพุ่ง พุ่งยิงชักกระตุกเลย <laughs> ยิงชักกระตุกโอ้โหไส้ไหลอะ
จักกะ จักกะ
แต่สยองมากเลยผม
จักกะจักกะจังเกิล
จะได้อะไร
ไปจักเกิล
สองเหมือนเดิมครับชีวิตผมมีแต่สอง
เฮ้ยจักเกอร์จะกลายเป็นจังเกิล
นี่ไงไอ้ลุงคนนี้ลุงคนนี้ผมจำได้เล็บ
เล็บหน้าส้นตีน
เออดูดูดู เมงกระดูกหู มึงกินเนื้อซอมบี้เหรอ ไอ้ลุงคนนี้ก็เลียเข้าไปเต็มๆนะครับ เห็นหน้าดิวแล้วแม่งแบบหน้านั่นมากเลยอะ ซื้อแค่นี้พอแล้วก็เขา ลืมลืมผมลืม เราไปเข้าหมู่รถไฟกันมั่งอ่า ไปกันต่อครับ เฮ้ยหมาหมาเหรอ มึงกดโหด เตะหมาให้ปากฉีกเตะหมาให้ปากฉีก เตะหมาให้ปากฉีก ใครเล่นไพ่กันวะ แม่งอยากรู้จริง อ๋อ มามามา หมาไม่มาวะ หมาไม่มาวะ มาดิมามาเฮ้ย เตะเข้าไปเลยโอ้โหมึงคนโหดเอ้ยเตะเข้ามาเตะเข้ามามา อ๋อโดนกูด้วย
อะไรกัน
อืมเตะมันให้ปากฉีกอืมเตะซอมบี้ มีคนต่อ ดูดูแม่ง
เป็นขี้เหรอ
กินข้าวก็ไม่กิน
อ๋อแต่
กินมีดแทน
เออ
เออเฮ้ยหมา
อร่อย
ชิบหายแล้ว
บอกมีคนบอกอร่อยเลย อร่อยที่หน้าพี่เลยเนี่ย
เตะเข้าไปโอ้หน้าแหลก หน้าแหลก หมาหมา โอ้ชิบหายแล้วใช้เคตลิง เคตลิงดิคอ อ๋อ เอ้ยมันยุ่งกับพวกนี้นะโอ้เต็มเต็มเลยอะ แม่งหมาแม่งก็มาเสือกจัง เฮ้ยมาอะไรวะ อะไรมาอีก เตะให้ปากฉีก เดินแล้วไม่งั้นนั่นเด้งตลอดเลย
หายใจสามารถเป็นเพลงได้เองรู้ป่ะ
อุ้ยโอ้ย ตัวนี้ร้องกรีด
กีฬา
กรีดฟอร์มอง เก็บนิดเดียวครับใจเย็นครับเก็บนิดเดียว ผมว่าผมเล่นไม่เก่งเลยอะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะไอ้หนู
เล่นเกมแบบนี้ไม่ถนัดครับ อู้หูตัวนี้ร้องกรีด
ถ้าตัวใจร้องกู เฮ้ยแต่ตัวใจร้องตุด
วิชาได้ลูกถีบ
โอเคลบ
อือ เตะมันไม่เข้าเลย
แล้วทำไมไม่ถีบมันลกอะ
อือ เฮ้ยแล้วทำไมมันขึ้นรถไฟได้ว่ามันเป็นโลหะนะมึงมึงขึ้นได้ไงเนี่ย
Oh, the fuck I believe.
ก็ คราวนี้ผมก็ เอ้ยผมลืมผมลืมผมลืมไปว่า ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะขอลากันไปก่อนนะฮะลาก่อย
คอยลา